ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก นั่นคือ F/A-18 Super Hornet ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีความสามารถโดดเด่นและมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศของหลายๆ ชาติเราจะมาพูดถึงสเปคและฟีเจอร์ต่างๆของเครื่องบินลำนี้พร้อมกับเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทุกคนจับตามองในยุคปัจจุบัน F/A-18 Super Hornet เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดจากตระกูล F/A-18 ที่ได้รับการพัฒนาโดย Boeing และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถสูงสุดในการทำภารกิจต่างๆ ทั้งการโจมตีทางอากาศ การป้องกันอากาศ และการโจมตีทางพื้นดินซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในสนามรบที่มีความท้าทายสูง เครื่องบินรุ่นนี้ได้ปรับปรุงระบบต่างๆ จากรุ่นเดิมเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการบินที่ยาวนานขึ้น และการขนส่งอาวุธที่หลากหลายมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ F/A-18 Super Hornet โดดเด่นคือความสามารถในการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบินระยะไกลการป้องกันภัยจากอากาศ หรือการสนับสนุนภารกิจการโจมตีพื้นดิน ระบบอาวุธที่เครื่องบินรุ่นนี้ใช้มีทั้งระเบิด ขีปนาวุธอากาศพื้น และขีปนาวุธอากาศอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขีปนาวุธ AMRAAM Advanced Medium Range Air to Air Missile ซึ่งช่วยให้ F/A-18 Super Hornet สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ สำหรับระบบเรดาร์ของ F/A-18 Super Hornet เครื่องบินรุ่นนี้มาพร้อมกับเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ซึ่งช่วยในการค้นหาและติดตามเป้าหมายในระยะไกลและในสภาวะที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น ระบบนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาและการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนไหวเร็วได้อย่างแม่นยำ ซึ่งสำคัญมากในสถานการณ์การรบจริง อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือการออกแบบที่ทำให้ F/A-18 Super Hornet มีความคล่องตัวสูงในทุกรูปแบบการบิน การที่เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในทะเลและในอากาศทำให้มันเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง ในการปฏิบัติการทางทหารโดยสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งจากฐานทัพเรือหรือฐานทัพอากาศ พร้อมทั้งรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ในด้านของประสิทธิภาพการบิน F/A-18 Super Hornet สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 1.8 และสามารถบินได้ในระยะไกลถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางที่สูงมากสำหรับเครื่องบินที่ใช้งานในลักษณะนี้ และยังมีความสามารถในการบินในสภาพอากาศที่ทุกรูปแบบทำให้เครื่องบินรุ่นนี้พร้อมปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน อีกหนึ่งข้อได้เปรียบที่ F/A-18 Super Hornet มีคือการดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยากนัก เนื่องจากออกแบบมาให้มีความทนทานสูง และสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆทำให้การใช้งานในระยะยาวเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ F/A-18 Super Hornet ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถในการทำภารกิจทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับและนำไปใช้ในหลายประเทศทั่วโลก เครื่องบินรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน และยังคงได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่ต้องการยกระดับกองทัพอากาศของตนเอง สำหรับประเทศที่กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่ที่สามารถรองรับการทำภารกิจที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพสูง F/A-18 Super Hornet ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะในสภาวะที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางอากาศและทะเลที่ซับซ้อนมากขึ้น สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินรบและความสามารถของเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ควรพลาดที่จะติดตามช่องของเรา สำหรับข้อมูลและข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับวงการทหาร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ